ครับผมเด็กชายอานนท์ จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องแห่งนี้นะครับ นี่จะเป็นพระเจ้าทันใจครับ ทำจากดินนะครับ นี่จะเป็นเจดีย์ที่หลวงพ่อได้ก่อตั้งเมื่อ 10 ปีที่แล้วครับ สวยไหมครับ นี่เป็นศาล เจ้าแม่ตะเคียนทองครับ นี่ก็จะเป็นบ้านดินครับ แล้วก็ห้องน้ำดินครับ ทุกอย่างจะเป็นดินเกือบทั้งหมด หลวงพ่อได้ท่านได้พาทำวัดเช้าและเย็นทุกวันครับ ต้นไม้